จะแม่นค่ะ กวาดแล้วเรียบร้อย หิมะตกมาอีก โอ้ย มาตกใส่ใจข้อยแท้น้อ ข้อยละเหลือใจเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย กวาดเรียบร้อย มาอีกทีนี้เอาเข้าไปค่ะ ไม่กวาดแล้วค่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน
ตกแรงมากเลยค่ะที่ หิมะ ตกกระหน่ำเลยค่ะ ตอนนี้ ตกลงมาอีกแล้ว ตกลงมาอีกแล้วค่ะ ไม่กวาดแล้วค่ะ พอละกวาดแค่นี้ นะคะเหนื่อยแล้ว เต็มหัวเลยตอนนี้ ตกเอาตกตกเข้าไปค่ะตกเข้าไปเออตกเข้าไปนะคะ เอ้ยได้ล้างหน้าไปน้ำค่ะพี่น้อง โอ้ยตกค่ะตกเนี่ย เจมันปีนี้ปีสเนลค่ะ ปีหิมะคักปีนี้นะคะ เบิ่งหัวเลยค่ะ <laughs> เข้าบ้านพอแล้วค่ะ ไม่กวาดแล้ว เอาตกให้พ่อ